สวัสดีค่ะ JK โนมาแนะนำบ้านมือสองนะคะ อยู่ในหมู่บ้านชัยพรเลควิว อยู่ตำบลโนนสูง จังหวัดอุดรธานีนะคะ บ้านเดี่ยวชั้นเดียวค่ะ ล้อมรั้วรอบขอบชิด มีความเป็นส่วนตัวเหมาะสำหรับการอยู่อาศัยเลยนะคะ สร้างอยู่บนพื้นที่ 95 ตารางวาค่ะ มีสนามหญ้าหน้าบ้านนะคะ ซึ่งเราสามารถลงต้นไม้น้อยใหญ่ได้เพิ่มเติมได้เลยนะคะทุกท่านพื้นที่ใช้สอยกว้างๆค่ะ พื้นที่กว้างมากนะคะ 95 ตารางวาเลยนะคะ บ้านเดี่ยวชั้นเดียว ภายในค่ะตกแต่งไว้สวยงามพร้อมอยู่นะคะ 2 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ 1 ห้องรับแขกและ 1 ห้องครัวค่ะ สวยพร้อมอยู่เลยนะคะ บรรยากาศดีวิวดีด้วยนะคะทุกท่าน ภายในหมู่บ้านนะคะ เงียบสงบค่ะ มีความเป็นส่วนตัวเหมาะสำหรับการอยู่อาศัยนะคะหลังนี้นะคะ เป็นบ้านที่กำลังปรับลดราคาพิเศษค่ะ ท่านใดกำลังมองหาซื้อบ้านอยู่ในจังหวัดอุดรธานี เข้าไปชมก่อนได้นะคะ เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกเลยทีเดียวค่ะ ราคาเพียง 1,300,000 บาทเท่านั้นนะคะทุกท่าน 95 ตารางวานะคะ คุ้มๆค่ะ พร้อมบ้านเดี่ยวชั้นเดียว 1 หลังนะคะ สนใจติดต่อสอบถามเพิ่มเติม ติดต่อโทรหาผู้ขายได้ตามเบอร์โทรใต้คลิปค่ะ ขอพิกัดเพิ่มเติมหรือว่าต้องการนัดชมนะคะ ติดต่อโทรหากันโดยตรงค่ะกันนัดชมพื้นที่จริงนะคะ นัดหมายล่วงหน้า 1 ชั่วโมงนะคะ เพื่อที่ทางด้านผู้ขายได้เดินทางมายังบ้านหลังนี้นั่นเองค่ะ สนใจติดต่อโดยตรงนะคะสำหรับวันนี้ JK โนราไปก่อน สวัสดีค่ะ